เราทำเสร็จแล้วต้มยำปลาทูกับแกงชะอมน้ำปลาร้าเสร็จเรียบร้อย เรามาดูกัน ประวันเสร็จแล้วก็สิเอามาใส่อัน ผักชีฝรั่งต้นหอม โรยหน้ามัน แซ่บขนาดได้พี่น้องเอ้ย ปลาทูสด ที่ประวันเฮ็ดมื้อนั้น น่ากินได้ปลาทูนี่แซ่บ นี่แหละปลาทูตัวนี้เราประวันเอาไปต้มยำ ประวันก็สิเฮ็ดเป็นเซตเป็นเซตแบบนี้ล่ะเป็นถุงเป็นถุงเป็นที ถ้าลูกค้าสั่งก็ ถ้าลูกค้าสั่งก็ทีหนึ่ง หม้อหนึ่ง หม้อละทีละทีเราก็ใส่ไป ร้อนๆ เป็นตาแซ่บเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มยำปลาทู กับแกง แกงชะอม ใส่น้ำปลาร้า เว้าแล้วก็น้ำลายออก หิวข้าว เสร็จเรียบร้อย ถ้าเราใส่ต้มยำนี่มันน่าจะมีเห็ดนำแต่ว่าเห็ดบ่มีก็เลยบ่ได้ใส่ ใส่เห็ดนางฟ้าก็ได้ใส่เห็ดฟางก็ได้ต้มยำปลาทูนะ แต่ว่านี่เห็ดเราบ่มีเห็ดเราหมดเราก็เลยบ่ได้ใส่ เราก็เลยต้มแบบซี้ล่ะ เมนูของเรามื้อนี้ แซ่บอร่อย ประวันก็สิไปตักข้าวไหว้พระก่อน เฮ็ดเสร็จแล้ว ก็สิมาตักเอาอันปลาทูนี่ล่ะต้มยำนี่ล่ะไปไหว้พระ ขอพรคุณพระคุณเจ้า ที่เพิ่น รักสมรักษาดูแลเราเจ้าที่เจ้าทางนั่นล่ะให้เราอยู่เย็นเป็นสุขนะเราก็ต้องไหว้เพิ่นซุมื้อ ก็ซั้นเราก็สิบ่อยู่เย็นเป็นสุข เฮ็ดไปตาเราบ่เห็นเราก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดตามเพิ่น ชีวิตเราสิได้มีความสุขสิได้อยู่ ไปอยู่ไสก็สิมีแต่สิ่งปกครองเราดูแลเราแม่ธรณีเทวบุตรเทวดาคุณพระคุณเจ้า เพิ่นก็สิคุ้มครองเราไปตลอดถ้าเราเฮ็ดดีทำดีนั่นนะ เฮ็ดของเราไปเรื่อยๆทำดีคงได้ดีล่ะ มันบ่มีดอกทำดีแล้วได้ชั่ว เราก็สู้ไปสู้กันไป จนกว่าชีวิตเราสิหาไม่พู้นล่ะ เฮ็ดอิหยังก็ได้เฮ็ดให้มีความสุขเฮ็ดไป ประวันสิไปเอาถ้วยอันมาตักข้าวก่อนเนาะ เดินไปเอาถ้วยก่อนตักข้าว ไปถวายพระ ครัว จาน ล้างไปทีละผู้เดียวนี่เฮ็ดอยู่ผู้เดียวง้อมง้อมจั่งซี้ล่ะ เป็นตาลิโตนเจ้าของอยู่ เก็บเองล้างเองเฮ็ดเองในครัวหมดซุอย่างสารพัดที่ป้าวันเฮ็ดน่ะ ถ้วยนี้มันคือคือสิ ตรงนี้ดีกว่า ไปตักข้าวถวายพระก่อน นับถือคุณพระคุณเจ้าแม่ธรณีเฮา ปกป้องคุ้มครองรักสมรักษา ให้เฮาอยู่เย็นเป็นสุข ล้างจาน ว่าล้างจานบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก ถ่ายให้เบิ่งหลายรอบแล้ว ครัวเบิ่งลูกสาวข้อย มานั่งบ่ทันได้กินได้นี่สิลอยปลาทูแล้วให้กินก่อนนี่ ถ้าเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นก็สิหน้างออยู่จั่งซี้ล่ะนี่หน้าหักอยู่จั่งซี้ล่ะ คลุกให้กินแล้วได้นี่กับแม่กับลูก ตักข้าวเนาะ ในครัวเฮาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะกว้างขวาง อ่าเสร็จแล้ว เรียบร้อย ป้าวันมาฮอดก็สิหุงข้าว ไปเก็บผักสะอมนั่นล่ะอย่างที่พาไปเบิ่งนั่นล่ะหุงข้าว ตักข้าวไปถวายพระ ขอพรคุณพระคุณเจ้า ไปเราก็สิไปทางพี่ เบิ่ง ลูกชาย นอนกินอิ่มแล้วก็นอนเฮ็ดหยังดอก สิใส่ ปลาทูเป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้นี่ มันก็สิจกคอมันครึ่งหนึ่ง เอาท่อนหนึ่ง ไปถวายพระ เรามีหยังเราก็เฮ็ดใส่ไปถวาย ถ้วยเดียวส่ำนั้นล่ะ ต้องหลายดอก สิเอาไปถวายพระก่อน ป้าวันก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ล่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันในเด้อค่ะ เอฟ ซี สุดสวยสุดหล่อทั้งหลาย สวัสดีค่ะ